ตากับยายคะทำอะไรกันคะ
อ้าวมาทำอะไรกันเนี่ย
อ่ามาดูว่าคุณตาคุณยายทำอะไรกัน
เนี่ยตารู้สึกว่าช่วงนี้ใบมันเริ่มเหลืองแล้วก็แบบมันซีดอะ แล้วก็ผลมันก็แบบยังเล็กอยู่เลยก็เลยเพิ่งใส่ปุ๋ยไปแต่ว่ามันก็ยังไม่โตก็เลยว่าจะขุดดินดูว่ามันมีปัญหาที่ดินหรือเปล่า
ไม่ค่อยเติบโตเหรอ อืม
เดี๋ยวเอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวหนูเอาไปปรึกษาคุณครูแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวมาตรวจดินกันค่ะ
หมายถึงว่าเอาอันนี้ไปตรวจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ดีไหมยายดีไหม
ก็เดี๋ยวให้คุณตาเนี่ยขุดดินแล้วเดี๋ยวเราได้เอาไปตรวจกับคุณครู
ขุดเลยไหมเดี๋ยวตาขุดไว้ให้โอเคได้
ขุดเลยค่ะ ได้ คุณยายดีกว่า ยายอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงโน้น
คุณตาคุณยาย
ตากับยายคะ
มาแล้วเหรอ
เราไปศึกษากับคุณครูมาดูแล้วค่ะ
เราต้องขุดดินให้ลึกแล้วก็เอาไปตรวจค่ะ จะได้รู้ว่าขาดธาตุอะไรบ้าง
คุณยายเดินไหวไหมมา
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเหลืองแบบเหลืองทุกต้นเลยอ่ะใบมันเริ่มเหลืองทุกต้นเลยสงสัยน่าจะเป็นที่ดินแหละ งั้นเราขุดกันเลยไหม
ค่ะ ได้
ได้ค่ะ
นี่เอากระดาษรองด้วยค่ะคุณตา
โอเคได้
คุณตาขุดตรงที่มันไม่มีหญ้า
ตรงนี้ได้หรือ
ตรงนี้ก็ได้ คุณยายมาเร็วเดินไหวไหมคะ ค่ะคุณตาเดี๋ยวหนูช่วยขุดดีกว่า
เอาพอดีเลยตาไม่ค่อยจะมีแรงช่วงนี้
ดูสังขารตัวเองด้วย
ค่ะคุณยายขึ้นสวนได้แล้วขอบใจจ้ะ เดี๋ยวเราเราเอาดินเนี้ยไปตรวจดูไหมที่โรงเรียนพรุ่งนี้ยังไงเราก็ไปโรงเรียนอยู่แล้วพรุ่งนี้
เอาแบบนี้ไหม เรานัดกับคุณตาไว้วันนี้เราขอนัดคุณครูว่าขอตรวจวันนี้แทนได้ไหม
ตอนเย็นนี้เหรอ
ใช่
งั้นเราก็ต้องไปนัดกับคุณครูอ่ะ จะได้รู้สักทีว่าดินมันเป็นอะไรที่ปาล์มมันแบบใบเหลืองไม่โตสักทีเนี่ย
โอเค โอเค
คุณคะช่วยตรวจดินให้หนูหน่อยค่ะ
พอดีว่าดินที่บ้านยายค่ะมันเสียไม่รู้เป็นอะไรใบก็เหลืองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณตาทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อตากำลังกวาดขยะอยู่อ่ะมาทำอะไรกันหรอ
อ๋อ จะมาบอกผลสรุปของรอบก่อนนะคะ ที่หนูเอาดินจากสวนของคุณตาเนี่ยไปทดลองกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ ก็คือว่าสวนของคุณตาเนี่ยก็คือจะขาดไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสค่ะ
ส่วนไนโตรเจนอ่ะเป็นธาตุที่ทำให้ใบของคุณตาใบเหลือง ดังนั้นคุณตาควรจะใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเยอะๆนะคะ
แสดงว่าตาต้องไปซื้อปุ๋ยที่มีส่วนผสมของไนโตรเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ